ลูกค้าสามารถซื้อรถมือสองกับ CARS24 ได้อย่างมั่นใจ เพราะว่าเขามีการตรวจเช็ค 150 จุด เพียงแต่ว่ารายละเอียดการตรวจเช็คเป็นยังไง ต้องถามผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณเจมส์นะครับผม
ยินดีครับ ก็ทุกรถของเราทุกคันนะครับ เราจะมี serial number บอกนะครับว่าเป็นแอป ID ประจำตัวรถนะครับ และในรถคันนั้นๆนะครับ จะมีหัวข้ออยู่ประมาณหลายหัวข้อย่อยนะครับ เพื่อให้ครบ 150 จุด มีตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเราให้ความสำคัญเรื่องยางนะครับ เรื่องเครื่องนะครับ เรื่องเกียร์นะครับ เรื่องระบบไฟนะครับ เรื่องระบบ safety function นะครับ แล้วก็ระบบย่อยๆ ครบทั้งหมดนะครับ ซึ่งทุกอันนะครับเราจะผ่านนะครับการตรวจสอบจากช่างนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ได้รับมาตรฐานนะครับ ถ้าไม่ผ่าน checklist ตรงนี้นะครับ เราจะไม่สามารถอนุญาตให้กับทางลูกค้านะครับออกไปทดลองขับ
อืม
หรือกรณีที่ลูกค้าได้ซื้อรถคันนั้นไปแล้วนะครับ ถ้าไม่ผ่านการตรวจเช็คตรงนี้ เราไม่ส่งรถคันนั้นๆให้กับลูกค้านะครับนั่นหมายความว่ารถทุกคันที่ผ่านการตรวจเช็คจากเราการันตีได้เลยว่าได้รับคุณภาพที่ดีนะครับอย่างแน่นอนนะครับ
อืม อืมครับผมแล้วที่ได้ยินมาก็คือถ้ารถมีปัญหาภายใน 7 วันก็จะรับซื้อคืนโดยไม่มีเงื่อนไขเพียงแต่ว่าอยากจะทราบรายละเอียดว่ามันไม่มีเงื่อนไขอย่างที่จริงหรือเปล่าครับ
จริงครับคุณกิตก็คือจริง ๆ แล้วรถทุกของเราทุกคันภายใน 7 วันหลังจากที่ซื้อรถไปแล้วนะครับเรามีเงื่อนไขสั้นๆ นิดเดียวก็คือว่าต้องขับไม่เกิน 500 กิโลเมตรนะครับและอยู่ในสภาพเดิมก่อนที่ซื้อไปไม่นำไปดัดแปลงไป modify อื่นๆแค่เพียงเท่านี้นะครับไม่ว่าคุณลูกค้าเองซื้อไปแล้ว จะไม่พอใจในเหตุผลอะไร หรือคันที่ใช้มองดูอยากเปลี่ยนคันเป็นคันอื่น ภายใน 7 วัน เรายินดีรับทุกเงื่อนไขที่ลูกค้านำเสนอมานะครับเพราะอย่างแรกก็คือเราต้องการสร้างความพึงพอใจในการขายให้กับลูกค้ามากที่สุดนะครับ
แล้วก็เพื่อให้ความสบายใจนะครับก็คือ CARS24 ก็จะมี warranty ของทางบริษัทเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรามี warranty ติดตัวรถให้นะครับ ปัจจุบันติดตัวให้รถให้ 90 วันนะครับ 5,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้มากกว่านี้ สามารถ apply เป็น 1 ปีนะครับ 30,000 กิโลนะครับ เพียงเพิ่มเงินจำนวนไม่เยอะมากนะครับ หรือสามารถที่จะเอาจำนวนเงินนี้ไปอยู่ในยอดผ่อนนะครับ ต่อเดือน100กว่าบาทนะครับ ตรงนั้นก็สามารถทำได้นะครับ ทุกๆเงื่อนไขเราพร้อมรับฟังคุณลูกค้าหมด เพียงแต่ว่าถ้าสนใจกับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขนะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งในข้อมูลของ CARS24 ซึ่งเป็นทางเลือกของรถมือสองสำหรับคุณนะครับผมหากสนใจข้อมูลอื่นก็ลองเช็คคลิปในช่องของเรานะครับที่เกี่ยวกับ CARS24
ครับ ขอบคุณครับ